สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาเปิดสี่ราศีที่มีดวงโชคลาภโดดเด่นนะคะ รับทรัพย์กันจัดเต็มเลยค่ะ ต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ดวงเสี่ยงโชคก็มาแรง บุญหนุนนำ มีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์และจับเงินล้านเลยค่ะจะใช่ราศีของคุณไหมมาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ชาวราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ในด้านของการงานนะคะ จะมีงานใหม่ๆ ดีๆ เข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยน มีการทำใหม่ หรือพบงานใหม่งานด่วนหรือได้งานที่คุณไม่คาดคิด หรืออาจจะดีกว่าที่คุณคิดไว้ แต่คุณต้องระวังปัญหาจากความใจร้อน หรือคนใจร้อนนะคะ คุณควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงการปะทะค่ะ ในด้านของดวงการเงิน การเงินของคุณในช่วงนี้ดีทีเดียว รายได้ดีนะคะ รายได้เข้ามาจากหลายทางเลย มีเงินจากต่างประเทศด้วยมีเงินมากหากคุณบริหารให้ดีๆ ก็จะรวยได้เลยค่ะ และคุณยังจะได้เงินจากสิ่งที่คุณทำมานานแล้วนะคะ การลงทุนน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ คุณมีโชคดีในช่วงนี้มีโชคหนุนนะคะ ด้านของความรัก คนโสด รักของคุณมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะหรือคุณอาจจะได้พบที่หมายใหม่นะคะ ด้านของคนมีคู่ คุณควรดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวเป็นพิเศษ ถ้าหากมีปัญหาเกิดขึ้น คุณจะต้องคุยกันตัดจบให้เร็วนะคะ ดวงของสุขภาพ ตอนนี้สุขภาพของคุณแข็งแรงค่ะ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ในด้านของข้อควรระวังคุณควรระวังเรื่องของปัญหาเก่าๆ หรืออริเก่านะคะ และคุณไม่ควรมีปัญหากับผู้ใหญ่ ในด้านเคล็ดลับเสริมดวง ให้คุณไหว้พระปางถวายเนตร พระศิวะ และให้ทำบุญแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง หรือทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตค่ะ สอง ชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ในช่วงนี้ ดวงการงานของคุณ การงานมีความมั่นคงนะคะ แต่คุณก็จะต้องทำงานหนักสักหน่อย แต่มีความก้าวหน้า มีการทำสัญญา และคุณควรระวังอาจจะเกิดคดีความได้นะคะ แต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้งานมากขึ้นค่ะ ดวงการเงิน การเงินของคุณดีนะคะ ดาวโชคเข้ามา ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น เงินก็เข้าอย่างคล่องตัว และมีโชคมาเป็นการเงินและข้าวของด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้รับของฝันหรือของฝากนะคะ มีการใช้จ่ายเพื่อครอบครัว ดวงตอนนี้ของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าโชคลาภดี อาจจะได้ลาภลอย แต่คุณก็ต้องระวังความวุ่นวาย เพราะเงินนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดวงทางด้านความรัก หากเป็นคนโสด มีโอกาสได้พบคู่นะคะ รักที่มาจากการสื่อสาร อาจจะเป็นโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต หรือการท่องเที่ยว และอาจจะมีคู่เป็นคนต่างชาติค่ะ ส่วนคนมีคู่แล้ว ก็อาจจะมีสิ่งใหม่ๆให้ทำนะคะ เช่นอาจจะมีการเดินทาง หรือมีงานที่จะต้องทำคู่กัน ดวงสุขภาพ ช่วงนี้คุณควรใส่ใจดูแลสุขภาพหน่อย คุณอาจจะมีโรคของท้องอืด หรือโรคจากความเครียดนะคะ ต้องดูแลกันบ้างค่ะ ข้อควรระวัง คุณควรระมัดระวังไม่ประมาทนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเจ็บป่วย มีการขัดแย้ง คุณควรจะเน้นความปลอดภัยและหลบหลีกปัญหาที่จะเกิดขึ้นค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ให้คุณไหว้พระปางสมาธิ พระพรหม พระฤาษี หรือปฏิบัติธรรม กตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้ทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน ก็ดีนะคะ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดและเสริมดวงค่ะ สาม ชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ชาวราศีธนู ดวงการงานของคุณในช่วงนี้ ดีค่ะ สดใสเลย งานทำได้ง่าย ปัญหาก็น้อย และคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากหลากหลายทางนะคะ ที่เด่นก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ เร่งสร้างเร่งทำได้นะคะ ส่วนทางด้านการเงิน การเงินของชาวราศีธนูนะคะ ต้องบอกว่าการเงินดีจนถึงดีมากเลยค่ะ คุณหาเงินได้เก่งมาก และช่วงนี้คุณยิ่งขยายการติดต่อก็จะยิ่งได้เงิน เพียงแต่คุณต้องระวังเรื่องของรายจ่ายบ้าง ไม่ควรโลภมาก เพราะคุณอาจจะพบกับการหลอกลวงได้ค่ะ ให้คุณใช้สติปัญญานะคะ จะได้ไม่พลาดพลั้ง และคุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะด้วย ควรที่จะต้องระมัดระวังสักหน่อยค่ะ ดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ หากคุณเป็นคนโสด มีโอกาสที่จะพบรักในสถานศึกษา หรือวัดหรือหน่วยงาน จะเป็นรักที่เป็นไปตามประเพณีนะคะ ใช้เวลาศึกษาดูใจกันมากหน่อย และมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานเลยนะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วความรักของคุณมั่นคงดีค่ะ ในด้านของสุขภาพ ช่วงนี้คุณควรที่จะลดความเครียดลงหน่อยนะคะ คุณเลิกคิดมาก และจะป้องกันโรคกระเพาะโรคซึมเศร้าได้ดีขึ้นค่ะ ข้อควรระวัง คุณควรระวังเกี่ยวกับผู้คนนะคะ เพราะจะมีผู้คนที่มีทั้งดีและไม่ดีเข้ามาหา ให้คุณใช้วิธีเพิ่มมิตรและลดศัตรูนะคะ ส่วนเคล็ดลับเสริมดวง ให้คุณไหว้พระปรางนาคปก บูชาพระพิฆเนศ พระฤาษี และทำบุญสิ่งก่อสร้างหลังคาห้องน้ำ หรือถวายไม้กวาด หรือปลูกไม้ยืนต้นถวายวัดนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับคุณได้ดีค่ะ สี่ ชาวราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุมในช่วงนี้ดวงการงานของคุณดีนะคะ มีความราบรื่น ได้รับความร่วมมือจากคนรอบๆเป็นอย่างดีค่ะ ในเรื่องของการเจรจาการตกลงกัน หรือการประสานงานจะสำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ ดวงการเงิน การเงินของคุณดีจนถึงดีมาก หาเงินได้เก่ง เหมาะจัดทำแผนการเงิน หรือบริหารเงิน การลงทุนหรือการเก็บออม ช่วงนี้คุณมีดาวโชคหนุนช่วยนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยด้วย ทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภดีค่ะ ดวงความรักของคุณ หากคุณเป็นคนโสด คุณจะพบรักเพราะงาน เพราะการเดินทางหรือการติดต่อ กับเพื่อนๆนะคะ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้ความรักของคุณรักกันดีค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน และวางแผนถึงอนาคตกันด้วยค่ะ ดวงสุขภาพคุณควรลดความเครียดนะคะ อย่าหักโหมร่างกายให้มากนัก ให้ระวังโรค เกี่ยวกับโรคติดต่อหรือโรคระบาดค่ะ ข้อควรระวังนะคะ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น หรือมีเรื่องเข้าใจผิดกัน คุณจะต้องรีบแก้ไขค่ะ ปัญหาและศัตรูก็จะได้หมดไป เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับคุณนะคะ ให้ไหว้พระปางสมาธิ พระฤาษี หรือให้ปฏิบัติธรรม ทำบุญห่มผ้าพระ หรือถวายพระพุทธรูปก็ได้ค่ะ และให้บริจาคช่วยการศึกษาแก่ผู้ยากไร้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงของคุณให้ปังยิ่งขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้คือเปิดคนดวงเฮงสี่ราศีที่ดวงเสี่ยงโชคมาแรง บุญหนุนนำ และมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์จับเงินล้านเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากคอลัมน์ดวง ดวงน่าอ่าน ไทยรัฐออนไลน์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ